บิทคอยน์ เป็นเหรียญดิจิทัลเหรียญแรกที่เกิดขึ้นบนโลก ด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชน โดยชายปริศนาที่ใช้ชื่อว่า ซาโตชิ นากาโมโตะ ซึ่งไม่มีใครรู้จักเขามาก่อน หลังจากชายผู้นี้ได้หายตัวไป เขาก็ได้ทิ้งบิทคอยน์ให้เป็นสมบัติของโลกนี้ โดยที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง เป็นสกุลเงินแรกที่ไม่ขึ้นอยู่กับธนาคารหรือประเทศใดๆ ซึ่งด้วยจุดเด่นนี้เอง ทำให้บิทคอยน์เติบโตและได้รับความนิยมในวงกว้าง จนก้าวขึ้นมาเป็นเหรียญอันดับหนึ่งของโลก และมีมูลค่าเหรียญมากกว่า หนึ่งล้านบาทในปัจจุบัน เหตุผลที่ทำให้บิทคอยน์เป็นอันดับหนึ่งของโลกก็คือ หลายๆเว็บในปัจจุบันได้เปิดให้ทำธุรกรรม หรือจ่ายเงินด้วยบิทคอยน์ได้แล้ว เช่น เว็บ PayPal ซึ่งในอนาคตเหรียญตัวนี้จะต้องมีราคาที่พุ่งขึ้นกว่าเดิมแน่นอน ในอนาคตเราอาจจะไม่ใช้เงินบาท เงินดอลลาร์ เงินหยวน แต่ทุกคนอาจจะใช้เงินสกุลเดียว นั่นก็คือเงินสกุลบิทคอยน์ก็เป็นได้ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสมัครเทรดบิทคอยน์ดูรายละเอียดด้านล่างคลิปได้เลยครับ